ครับก็สวัสดีครับวันนี้ปุ๋ยบัวทิพย์จอบึงการได้มา เยี่ยมสวนทุเรียนของลูกค้าอยู่ที่ ตำบลน้ำพุอำเภอบ้านนาสารจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเป็นสวนของอาจารย์อะไรครับ
อาจารย์สุเทพมณีนินครับ
อ๋อสุเทพมณีนินอยู่น้ำพุเนี่ยเนาะ
อยู่น้ำพุ
ครับเป็นยังไงบ้างอาจารย์เอามาใช้กับทุเรียนปุ๋ยบัวทิพย์ของเราเอามาใช้กับทุเรียน
แต่ที่เห็นอยู่ก็ใบเต็มนะ
ครับ
ใบเขียวแล้วก็ใบเต็มออกยอดตลอด
ครับ
เราเองในฐานะที่คนใช้ก็รู้สึกว่าภูมิใจว่าได้ใช้ของ
อืม ครับ
ที่มีคุณภาพ
ครับ
นะของดีๆออกมา
ครับครับ
เนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ย เต็มที่เลยออกใบมาเต็มที่
ทุเรียนของอาจารย์ปลูกมากี่ปีครับ
3 ปีเต็มๆแล้วนะครับ
3 ปีครับนี่ครับดูครับแล้วก็ใส่บัวทิพย์มากี่รอบแล้วครับ
ครับ ใส่มา ปีนี้2 รอบ
2 รอบอ๋อโอเคครับ
นะปีนี้ ที่2 รอบใช้อยู่
แล้วก็พร้อมด้วยโมบายของคุณณรงค์ครับอยู่เป็นโมบายศูนย์จำหน่ายปุ๋ยบัวทิพย์อยู่ที่ตำบลน้ำพุครับให้สังเกตใบครับ อาจารย์ว่าใบยังไงใบเต็มดีใช่ไหม
ใบเต็มใบเขียวออกยอดตลอด
เนี่ยครับ
นะแสดงถึงความสมบูรณ์ของลำต้นของต้น
ครับ
นะต้นไม้เนี่ยถ้ามีใบเยอะเนี่ยแสดงว่าระบบการให้อาหารเนี่ย
ใช่ครับ
มันเต็มที่เพราะว่าใบมันคือครัวของต้นพืชตัวครัวของให้อาหารของมัน
ถูกต้องครับ แล้ว ผมสังเกตมาหลายที่แล้วถ้าเป็นสวนทุเรียนส่วนมากเขาพอใส่ปุ๋ยเสร็จเขาจะฉีดยาฉีดโน่นฉีดนี่อะไร
อ๋อนี่
ของอาจารย์ไม่ต้องใช่ไหม
นะไม่ต้องฉีด
ครับของเราใช้แต่บัวทิพย์อย่างเดียวไม่ต้องฉีดครับ
ไม่ต้องฉีด ครับ
เดี๋ยวผมจะดูลำต้นตรงนี้ครับว่า ลำต้นสมบูรณ์ขนาดไหนครับนี่ทุเรียน3 ปีครับ เนี่ยครับ อันนี้ถ้าบ้านเราเขาเรียกว่าอะไรแทงหางแย้นะ เนี่ยครับนี่ครับสมบูรณ์มากเลยครับ เป็นยังไงอาจารย์ประทับใจไหมครับที่ว่าเอามาใช้แล้วทุเรียนมันตอบโจทย์อย่างนี้
ดีมากเลยครับ
ครับ
ดีแล้วจะใช้ต่อไปอีก
ครับ เห็นว่าอาจารย์ ไปนั่งที่ไหนก็โม้ทุเรียนตัวเองแล้วตอนนี้
อ๋อก็โบ้ให้แล้วเราไม่ต้องโบ้เอง <laughs> ก็มาดูแล้วก็มาโบ้ให้เรา
ครับ ต้นไม้มันโกหกไม่เป็นครับ
ใช่ดู
ดีไม่ดีต้นไม้โกหกไม่เป็นเอาเดินดูหลายๆต้นครับอาจารย์
ใช่
สวยงามมาก นี่ดีอย่างหนึ่งครับสวนของอาจารย์แกจะไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าครับ คือถ้ารกก็ปล่อยให้มันรกอย่างนี้คลุมดินไว้ ให้ความชื้นครับ เนี่ยครับความสมบูรณ์ทุเรียน3 ปีครับ บางครั้งเวลาผมพูดบอกว่าทุเรียน3 ปี4 ปีก็จะเป็นลูกแล้วเขาจะไม่ค่อยเชื่อครับ เนี่ยครับ วันนี้ได้มาถ่ายทำลงสวนครับ เอาไปฝากพี่น้องทั่วประเทศ คนที่จะปลูกทุเรียนหรือว่าอะไรก็พิจารณากันเอาเองครับ ฟังคำบอกเล่าจากของอาจารย์ เนี่ยครับ เราไม่ใช่ว่าให้ดูแต่ต้นสองต้นครับดูทั่วสวนเลยครับนี่
ดูที่ลำต้นด้วยดูที่ใบด้วยดูที่กิ่งที่แตกออกมา
ครับ เนี่ยครับนี่
ในลำต้นเต็มที่เลย
นี่พอเข้าปีที่4ก็เริ่มจะไว้ลูกได้นะ
เริ่มปีหน้าน่าจะเป็นลูกบ้างแหละ
ครับเป็นลูกแล้วก็
แล้วก็
ไว้ก็จะไม่เยอะหรอก
ไว้ไม่มากนะ
ครับ ต้นละ 2-3 ลูกก็พอแล้ว
เพราะว่า ได้อย่างเนี้ย
เดี๋ยวถ้าว่าไว้ลูกเยอะๆต้นมันจะโทรมครับ นี่สภาพใบ สวยงามมากครับ
ใบเต็มเลยเขาเรียกใบเต็มอย่างนี้ฮะ
ครับ ใบเต็มนะภาษาคน
บ้านเรียกตามสวนเจ้าสวนว่าใบเต็ม
ครับ แต่อาจารย์สังเกตไหมว่าใบมันจะสีเขียวเข้มมันเลย
เข้ม
เนี่ยครับนี่
เต็มที่เลยเนี่ย
แล้วที่สำคัญก็คือก้านใบครับก้านขั้วใบครับ สังเกตดูครับจะโตก็คือเก็บกักธาตุอาหารไว้เต็มที่แล้ว ใส่ ระยะใส่ปุ๋ยบัวทิพย์กับทุเรียนของอาจารย์นี่กี่เดือนครั้ง
4 เดือนครั้ง
4 เดือนครั้ง
ครับ
ครับ
4 เดือนครั้ง
4 เดือนครั้งก็ถือว่าโอเคเนาะ อ๋อมาตอนนี้อีก สวนปาล์มนี้ไม่ใช่ของอาจารย์หรือว่า ใช่ไหมครับ
สวนปาล์มก็อยู่ในทีมาเนี่ย
อ๋ออยู่ในทีมงานด้วยกันเนี่ยครับ ดูหลายๆต้น กี่ร้อยต้นครับในแปลงนี้
140 กว่าต้น
140 กว่าต้นในเนื้อที่5 ไร่กว่าเนาะ
อะไรกว่า
ครับ
เราใช้ประมาณ8 เมตร
8 คูณ 8
ครับ8คูณ 8วันนี้
ครับผม ครับ เอาสุดท้ายนี้ก็อยากจะ ให้อาจารย์ฝากถึงเกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นสวนทุเรียนหรือว่าสวนยางพาราอะไรที่ยังไม่เคยได้ทดลองใช้ปุ๋ยกระบวทิพย์ของเราอยากจะแนะนำสักนิดเป็นแนวทางว่า ถ้าเราใช้แต่เคมีนะมันจะทำให้ต้นพืชโทรมได้บางครั้งก็คือมันภูมิคุ้มกันของลำต้นจะไม่มีครับอ้าว
จริงๆแล้วเนี่ยพืชเนี่ยต้องการธาตุอาหารครบต้อง3 อย่างนะ
ครับ
แต่ว่าปุ๋ยไอ้ระหว่างเคมีกับ อะไรชีวภาพนะ
ครับอินทรีย์
อินทรีย์ชีวภาพเนี่ย ไอชีวภาพมันทำมันหน้าดินเนี่ย หน้าดินทำให้หน้าดินเนี่ยมี
ฟูนะเขาเรียกว่ามันมีความอุดมสมบูรณ์ระบบนิเวศในดิน
อุดมบูรณ์ดีกว่าใช่มันดีกว่า
ครับ
เราสังเกตได้จากว่าเราใส่เคมีตลอดเนี่ยดินก็จะแข็งไส้เดือนไม่มีนะเนี่ย
ครับ โอเคครับ
เอาเนี่ยแต่ว่าถ้าเราใส่ชีวภาพปุ๋ยเนี่ย ที่เราใช้อยู่เนี่ยไส้เดือนมันก็จะมีเต็ม
อืม
นะใบเนี่ยจะเขียวตลอดทั้งปีอะไรสุดท้ายก็อายุมันยืนด้วยใช่ไหม
ครับ ครับผมอายุ
อายุการใช้
ยืนยาว
ใช่ของผมใช้อยู่อีกแปลงหนึ่งนะ30 ปี35 ปีแล้วทุเรียนมันทุเรียนสาวเลย
ครับ
นะเราใช้ชีวภาพเนี่ยเราไม่ได้ใช้เคมีนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเกษตรกรท่านใดที่สนใจเนี่ยนะก็ ใช้ลักษณะของมาของชีวภาพก็คือบัวทิพย์เนี่ย
ครับ
ยังใช้อยู่ยังเป็นตัวเลือกให้กับเกษตรกรได้
นี่ครับปุ๋ยอินทรีย์กาวทิพย์ของเราครับ
นะ ปุ๋ยอินทรีย์ตาบัวทิพย์เนี่ยยังเป็นตัวเลือกให้กับเกษตรกรนะครับที่จะใช้ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนยางพาราปาล์มน้ำมันเนี่ย
ครับ
สิ่งเหล่านี้ผลไม้อื่นๆเฮาะอะไรเนี่ยผมก็ใช้อยู่นะเฮาะลองกองของผมก็ใช้อยู่ได้
ครับ
ปีงเยอะๆมันให้ดกและลูกสวยทุกอย่างนะเพราะฉะนั้นท่านใดที่สนใจก็ใช้บริการได้นะครับของบัวทิพย์
ครับ เดี๋ยวได้ยินข่าวว่าของอาจารย์นี่คือถ้าเป็นสวนเกษตรปลอดภัยก็ว่าได้นะในตำบลนาพุนี้เพราะว่าไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรเลย
ใช่ ไม่ใช้เราใช้ชีวภาพเราใช้เนี่ยปุ๋ยที่เห็นกันอยู่เนี่ยเป็นส่วนมากนะเป็นส่วน
ครับ ครับ ครับ
ก็สุดท้ายก็แล้วแต่นะเกษตรกรตัดสินใจก็จะมาปรึกษาหรือจะมาถามหรือมาดูก็ยินดีที่ให้ความรู้นะอันนี้ครับได้
อ๋อ เนี่ยครับ
ครับได้
เกษตรกรที่ปลูกทุเรียนใหม่ๆหรือว่าทำสวนเกษตรไม่รู้จะไปปรึกษาใครมาปรึกษากับอาจารย์ได้เลยครับ
มาได้ครับ ผมมีประสบการณ์เรื่องทุเรียนนะ
ครับ
ประสบการณ์เยอะเพราะผมปลูกมา30 กว่าปีแล้วครับผมก็ได้ผลผลิตเยอะ
อ๋อ ครับ
แต่ละปีเนี่ยไม่ต้องโม้มากแต่ว่ารู้กันอยู่ว่าเราเนี่ยได้เยอะในหมู่บ้านเราก็ได้
ครับ ครับ
ค่อนข้างจะดีกว่านะดีกว่าคนอื่นเนี่ยนะเพราะเราใช้ตัวนี้นะ
อืม เนี่ยครับ ครับ
ครับ
เอาสุดท้ายนี้ผมและก็ทีมงาน ขอขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงเลยครับที่ได้มาถ่ายทอดองค์ความรู้เล็กๆน้อยๆ บางทีบางครั้งเราไม่ต้องเรียนรู้สูงๆเรียนจบมานะครับแค่เอามาใส่ให้ต้นไม้ และต้นไม้มันบอกเราเองว่าความเปลี่ยนแปลงเป็นยังไงใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ
ครับครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์อีกครั้งนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ